เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านเรือนไทยท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านเรือนไทยพร้อมที่ดินหนึ่งไร่สองงานครับ หรือว่าหนึ่งไร่ครึ่งนั่นเอง ทำเลดีด้วยสามารถเปิดร้านค้าร้านอาหารได้นะครับแปลงนี้ บรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นเงียบสงบเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ ด้านบนเป็นห้องโถงโล่งพื้นไม้ ห้องโถงโล่งมี ยกพื้นตรงกลางครับ แล้วด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยนะครับเป็นลดระดับลงมาหน่อยสไตล์เรือนไทยเลย ด้านล่างเทพื้นปูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่อาศัยต่อเติมก็ได้สบายเอารถเข้าไปจอดเปเข้าไปผูกนอนเย็นๆ ต่อระเบียงออกมาด้านข้างกันแล้วด้วย พื้นที่กว้างขวางถึงหนึ่งไร่สองงานเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ติดถนนสาธารณะ เปิดร้านค้าร้านอาหารได้ พิกัดอยู่ตำบลบ้านฆ้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ